สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับเมื่อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับห้าแปดห้าแปดรวยยกช่องเนาะครับเนาะถูกทั้งบ้านเนาะพ่อแดง
ครับผม
โอ้ยคักคักคักครับ เอฟ ซี มาเมื่อนี้ครับขึ้นวันพระวสันต์ครับ เทวดาเหาะลงมาจากฟ้าครับ เหาะ เรียงแถวกันใส่ลายมาเลยครับ เทวดามาเก้าองค์อีกแล้วครับไปเอาเลขมาจากกองสลากครับ เอฟ ซี ไปเอาเลขมาจากกองสลากจ้าจ๊ะครับเนาะสิเป็นสองตัวหรือสามตัวครับเพิ่นว่าเหยียบไว้แล้ว เหยียบจมมิดเลยไปไสบ่รอดบ่ครับพ่อแดง
บ่ครับ
ติงบ่ได้เลย
ครับผม
อืม เพิ่นมาหาครับ เอฟ ซี สิให้รวยทั่วประเทศว่าซั่นครับประจำงวดประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับพ่อแดงฝันแม่นครับตอนนี้พร้อมแล้วครับอยู่ทั้งผีครับนี่เนาะแต่ก็มี เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวด้วยครับขออนุญาตแป๊บนึง มี เอฟ ซี ใจดีใจบุญสุท่านครับ มีโชคมีลาภกับพ่อแดงมอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พ่อแดงเนาะซื้อน้ำซ่ากาแฟครับซื้อ โอวัลตินซื้อน้ำแดง ซื้อน้ำแดงให้เทวดาครับเทวดาเพิ่นก็อยากกินน้ำแดงครับ เอฟ ซี ถือบ่หลายพ่อแดงได้เล็กน้อยครับคันถ้าถือหลายก็สิให้หลายกว่านี้เนาะครับเนาะอ้าวก็ขอให้มีโชคใหญ่ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งครับรวยยกช่องครับมาถามกับพ่อแดงครับว่าเทวดาเหาะมาบอกเด็ดๆนี่สิเป็นตัวไหนครับไปรับชมกันครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผม
เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมโลทงนะไม่เด้อครับอ่ะไปเบิ่งกันครับ สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแดง
ับ
ผม
สวัสดีค่ะ
มาย่ามได้ฝนตกกระตกย่ามนั่นเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
นี่ละอากาศดีบริสุทธิ์ครับบรรยากาศอีสานบ้านนาฝนตกลิ้นครับ เอฟ ซี อ่ะพ่อแดงเอาไปซื้อน้ำแดงให้เทวดาเด้อ
ครับผม ครับ ครับผม
ใส่บาตรหยาดน้ำครับ เอาอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับพ่อแดง
โอ้ ให้ร่ำให้รวยไปหน้าเด้อครับ
ครับผมสาธุ
ให้ถูกไปเรื่อยๆโลดครับ
ไปเรื่อยๆเลย
ครับ
ครับผม
เพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆเลยบาดนี้
เอาเก็บใส่กระเป๋าไว้เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน ครับผม เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เนาะมื้อนี้ครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับตามต่อพ่อแดงครับเอ้าเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังครับ
อันเพิ่นนอนลงมาหาผม
ลอยมาเลย
ครับ เพิ่นมาแต่กองสลากพู้นเด้อครับ
โอ้เพิ่นไปจักองค์ครับเทวดานี่
เก้าคือเก่าครับ
เก้าองค์
ครับ
อืมครับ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 
เก้าองค์เพิ่นน่ะ เพิ่นไปเหยียบไปแล้วเด้อ
เหยียบไว้เลยบ่ครับ
ครับ
อืม
บ่ให้หลุดบ่ให้พลาดเด้อบาด
บ่ให้พลาด
ครับ
ครับผม
เพิ่นว่า เอ้า จั่งใดบัดนี้คิดฮอดกันเฮ็ดจั่งใดซั้น หนีจากกันโดนแล้วเพิ่นว่า
ครับ
โดนโดนมาหาเทื่อหนึ่งอยากกินน้ำแดงก็บ่ได้กินเพิ่นว่า
งวดว่างหั้นก็ห้าแปดเข้าตรงๆเนาะครับ
ครับผม
คักๆๆเทวดา
เพิ่นไปเหยียบอีกบ่คะพ่อแดง
ครับผม
แม่นเพิ่นไปเหยียบอีก
อ๋อค่ะ
เพิ่นไปเหยียบอีก
อืม
เพิ่นย้านพี่น้องเพิ่นบ่ถูกนะครับ
ครับ
เพิ่นเลยไปอีก เพิ่นไปเหยียบไว้
ครับ
อืม
บาดนี้
ค่ะ
อืมว่าสิได้ตัวใดบ่ครับ
ให้ ครับ บาดนี้จำไว้เด้อว่าซั่นให้แม่นๆเด้อว่าซั่น
ครับ
บ่ให้พลาดดอกว่าซั่น
อันเดี๋ยวๆอันพ่อพ่อแดงนี่ได้เลี้ยงน้ำแดงเพิ่นบ่ล่ะครับ
ผมซื้อให้กินอยู่ครับ
โอ้ซื้อให้กินอุ๊ยก็ญ้อนเพิ่นมาอีก
แบบว่าเอาเงินเก็บไว้เทื่อละบาทเทื่อละบาทนี่ผมก็เลยไปซื้อขวดละสิบ
ครับขวดละสิบบาทเนาะ
ก็ไปให้เพิ่นกินครับ
ครับ
คือว่าเพิ่นขอกินหลายก็อยากให้เพิ่นกินครับ
อื ม
บัดนี้เพิ่นว่า เอ้า บัดนี้เทื่ออยากกินซอแซ่เฮ็ดจั่งใดมันบ่ได้กินแหล้วอีพ่อว่าซั่นผมก็เลยว่า
ครับ
บ่ได้เฮ็ดให้เทวดากินแล้วว่าซั่นบ่มีเงินซื้อเลือดซื้อเนื้อมาซอยให้กินแล้วว่า
โอ้ฮ้วยเพิ่นกินซอยแซ่อยู่นั่นครับ <chuckles> เพิ่นเว้าซื่อๆบ่หรือจั่งใด
ครับเพิ่นย้านเพิ่นเว้าใส่ผมนะครับ
อืมเพิ่นว่าแนวใดก่อนนะ
เพิ่นก็เลยว่า อยากกินซอยแซ่
อืม
เพิ่นเคยเห็นผมกินซอยแซ่นะ
โอ้ซอยแซ่กินลาบกินหยังเนาะครับเนาะ
ครับ
คันถ้าเฮ็ดลาบก็เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดสุกให้เพิ่นล่ะครับพ่อแดง
ครับผม
ครับ
แต่ว่าเราก็อยากกินติล่ะซอยแซ่
โอ้พ่อแดงอยาก
เออครับ
อ้าวนี่ล่ะเอาเงิน เอฟ ซี มอบให้แล้วไปซื้อ
ครับผม
เนาะครับ
ค่ะ
ครับผม
<laughs> คันถ้าอยากอ้าวเราก็ไปหากบหาเขียดอั่นมื้อวานนี่มาตามอยู่บ่เห็น
ลูก ลูกชายบอกอยู่ ผมมาแต่สิบเบ็ด
บ่ ไปซีดเบ็ด
ครับ
ผมท่าตั้งโดนฝนก็ตกเดะมื้อวานนี่
ตกอยู่เมื่อวานนี่ผมนั่งสิดปลากำลังม่วนติปลากินเอากินเอาเนาะ
ครับอืม ครับ
ได้ปลามาเกือบเป็นกิโลพู้นน่ะ
โอ้ไปซีดเบ็ดหมานเนาะ
ครับ
อ้าวเข้าเรื่องเทวดาเพิ่นมาบอกเลขตัวใดเพิ่นไปเอามาแต่กองสลากนี่ครับ
อันจำไว้คักๆเด้อครับ
คักๆเลยบ่ครับพ่อแดง
ครับผม อันเลขสองตัวนั่นหกสอง
หกสอง
ครับ เลขสามตัวนั่นเจ็ดสามสอง
ครับ เจ็ดสามสอง
ครับ
เจ็ดสามสอง
ครับ
แล้วก็หกสอง
ครับ
ครับเพิ่นไปเหยียบไว้อยู่บ่ล่ะ
ไปเหยียบไว้เต็มตีนเลยล่ะครับ
เพิ่นไปเอากับไผครับเพิ่นว่า
เพิ่นไปเอาในกองสลากเลยครับ
อ๋อกองสลากเลย
ครับ
แบบงวดแรกเลย
ครับ
ครับ
เพิ่นไปเหยียบเอาเลย
อืมล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้แล้ว
ครับผม
เพิ่น
จ๊ะๆเลย
ครับ
โอ้ครับเอาให้ตัดเลนเอาเจ็ดสามสองก็ตัดเลนอยู่ในนี้หรือว่าหกสองนี่ก็เป็นตัวเก่าเนาะ
ครับผม
อย่าลืมครับเลขหกนี่หมุนลงเป็นเลขเก้านำ
ค่ะ
อ้าวถามหยังทองมีสามดาว
ก็บ่มีหยังค่ะ
บ่มีหยังเนาะถือว่าเป็นเรื่องดีพ่อแดงนี่ก็ถวายน้ำแดงเพิ่นแล้วน้ำหวานเพิ่นอยากน้ำหวาน
ค่ะ
ครับผม
อืมครับๆๆอ้าวบ่เป็นหยังครับขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะกับพ่อแดงของเราครับ เอฟ ซี อ้าวเป็นจั่งใดครับ อั่น ได้ ได้ไปหาผีหัวขาดบ่
บ่ทันได้ไปเลยครับ
อ้าวบ่ได้ไปเอานำเพิ่นบ่ครับ
ยังครับ
โอ้ยัง อ้าวต้องรอรอรอเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเพิ่นนี่อยากลงมาหาดูอยู่
โอ้เทวดานี่อืม
ครับ
เทวดาลงมาหาก่อนก็เลยบ่ได้ไปหาผีหัวขาด
ครับผม
เพราะว่าเทวดาเพิ่นบอกแม่นเนาะ
ครับ
ครับ อ้าวถือให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้แคปหน้าจอไว้รวยนำกัน ให้ดังทั่วประเทศอยู่บ่ล่ะครับพ่อแดง
หนังครับ
ดังทั่วประเทศกดไลค์กดแชร์ครับ หกสอง ตัวเก่าชุดเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เลขสามตัวกับชุดเก่า
ครับผม
เจ็ดสามสอง เจ็ดสามสอง ครับ เอฟ ซี เนาะกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเราทงน้ำครับ ครับผมมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีเด้ครับพ่อแดง
ไปครับ
มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ
ครับผม
เอาไปรับชมเบิ่งของดีนำกันเนาะ
ครับ
ไปไปเบิ่งกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ